สวัสดีค่ะ คลิปนี้อิมจะพาทุกคนมาสร้างซีนแล้วก็ภาพสวยๆ ด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ LensGo SmokeB เครื่องสร้าง smoke แล้วยัง smooth ถ้าอยากรู้ว่าภาพที่ได้จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อิมจะจัดฉากขึ้นมา 4 ฉาก โดยใช้ LensGo SmokeB และอุปกรณ์เสริมของเขาค่ะ โดยจะแบ่งเป็น 1. ถ่าย product น้ำหอม 2. ถ่ายอาหารบลูเบอรี่ชีสเค้ก 3. ถ่ายภาพนิ่ง portrait 4. ถ่ายซีนสร้างหมอกแนว abstract มาเริ่มกันที่ฉากแรกเลยค่ะ ถ่าย product น้ำหอม โดยในฉากนี้จะมีอุปกรณ์คือ น้ำหอม อิฐมวลเบา ไฟ RGB LensGo SmokeB พร้อมอุปกรณ์เสริมทั้งหมด 3 อย่างค่ะ คือท่อซิลิโคนค่ะ ท่อตรงกับหัวแรงดัน และสุดท้ายคือท่องอกับ Liquid Smoke Filter อย่างแรกเริ่มจากการติดท่อซิลิโคนเข้ากับตัว LensGo SmokeB แล้วสอดท่อเข้าไปที่ด้านล่าง เพื่อปล่อยให้ควันพุ่งออกมา ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นใส่หัวฉีดแรงดันกับท่อตรงบ้างค่ะ ปล่อยให้ควันพุ่งผ่านตัว product จากทางด้านหลังสินค้า สุดท้ายจะใช้ท่อโค้งติดกับ Liquid Smoke Filter ปล่อยให้ควันตกลงมาจากด้านบน ลงมากระทบที่น้ำหอม เกิดควันฟุ้งละมุน ฉากที่ 2 ถ่ายอาหารบลูเบอรี่ชีสเค้ก อุปกรณ์ที่ใช้ในฉากนี้ก็คือบลูเบอรี่ชีสเค้ก อิฐมวลเบา ฐานรองแล้วก็โหลแก้ว Magic Arm LensGo SmokeB รีโมทคอนโทรล พร้อมอุปกรณ์เสริมคือท่องอกับ Liquid Smoke Filter และก็ใช้ท่อซิลิโคนค่ะ ฉากนี้เราจะนำ LensGo SmokeB มาต่อกับ Magic Arm โดยจะใส่คู่กับท่องอและ Liquid Smoke Filter พร้อมกับใช้รีโมทคอนโทรลในการกดปล่อยควัน เพื่อให้ควันไหลลงมานิ่ง ๆ และตกลงมาเป็นกลุ่มก้อนลอยผ่านตัวเค้กไปค่ะ หลังจากนั้นใช้ท่อซิลิโคนอัดควันใส่โหลแก้วให้เต็ม แล้วนำมาครอบปิดกับบลูเบอรี่ชีสเค้กเอาไว้ 3 วินาที เสร็จแล้วก็ยกออก ก็จะได้ฉากเปิดบลูเบอรี่ชีสเค้กที่ให้ความรู้สึกเย็นๆ พร้อมกับควันฟุ้งจางลอยรอบตัวเค้กเลยค่ะ ฉากที่ 3 ถ่ายภาพนิ่ง portrait ฉากนี้เราจะใช้นางแบบ 1 คน แล้วก็ใช้ LensGo SmokeB ต่อเข้ากับท่อตรงหัวฉีดแรงดัน เสร็จแล้วให้ปล่อยควันพุ่งฟุ้งที่ด้านหลังของนางแบบ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้ภาพมีความเท่มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปลองดูภาพกันเลยค่ะ ฉากที่ 4 ซีนสร้างหมอกแนว abstract ฉากสุดท้ายนี้ต้องการถ่ายออกมาให้เป็นแนว abstract ค่ะ โดยจะใช้นายแบบ1คนนั่งที่เก้าอี้ แล้วใช้ LensGo SmokeB ต่อเข้ากับพัดลม เพื่อสร้างหมอกให้ฟุ้งๆ ให้ภาพรวมดูลึกลับมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปลองดูคลิปที่ได้กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลงานของเจ้าตัว LensGo SmokeB ตัวนี้ บอกเลยว่าเขาจะช่วยสร้างลูกเล่นให้กับผลงานของเรา และยังสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างหลากหลายรูปแบบเลยล่ะค่ะ ถ้าใครสนใจสินค้าก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ The Digital STM และก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ